สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ UGC Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเต่าทองสีชมพูนะครับ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับก็ให้ทุกคนเข้ามาที่ map ตัวนี้เลย เดี๋ยวลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ เอาล่ะพอเราเข้า map มาแล้ว ถ้าใครเพิ่งเล่น map นี้ครั้งแรกนะครับ เราต้องทำ tutorial อะไรให้เสร็จก่อน พอเราทำเสร็จแล้วทุกครั้งที่เราเข้ามา เราก็จะอยู่หน้าร้านค้าอันนี้นะครับ และเมื่อทุกคนอยู่หน้าร้านค้านะครับ ให้เดินมาตามวิดีโอเลย ก็จะเห็น UGC นะครับ วิธีการที่เราจะรับ UGC ได้เราต้องเก็บเงินให้ครบนะครับ เงินก็คือเงินในเกมนะ พอเราเก็บครบเราก็มาซื้อ UGC ได้เลย และวิธีการเก็บเงินในเกมนะครับ ให้เดินมาตามวิดีโอเลย ให้เดินออกมาจากตรงร้านค้านะครับ พอเราออกมาจากร้านค้าแล้ว วิธีเก็บเงินก็ให้เราใช้สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เล่นเครื่องเล่นต่างๆ เราก็จะได้เงินมานะ เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเก็บเงินได้ วิธีให้สัตว์เลี้ยงเล่นก็คือ ให้กดตรงด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปสัตว์เลี้ยงของเรา สัตว์เลี้ยงเราก็จะไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะอ๋อแล้วอย่าลืมไปยืนใกล้ๆเครื่องเล่นด้วย มันก็จะเล่นอย่างนี้เลยนะครับ ระหว่างที่เราเล่นเราก็สามารถทำภารกิจได้ด้วยนะ สามารถดูได้ตรงด้านซ้ายที่เป็นรูปถ้วยรางวัล ให้มากดตรงนี้เลย มันก็จะบอกว่าเราต้องเล่นเครื่องเล่นอะไร พอเราทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้เพชรมา และเพชรอันนี้ก็สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็คือให้เรากดตรงรูปตัวบวกตรงด้านท้ายของเงินของเรานะครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนี่ครับ เราสามารถใช้เพชรซื้อเงินในเกมได้ มันจะทำให้เราประหยัดเวลาขึ้นนะครับ เล่นทำภารกิจไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เพชรมา แล้วก็ได้เงินด้วย และเราสามารถเอาเพชรมาซื้อเงินเพิ่มได้ และถ้าเก็บเงินจนครบแล้วก็ให้กดตรงด้านขวานะครับ ที่เป็นรูป UGC มันก็จะวาร์ปเรามาที่ร้าน และเราก็สามารถเดินไปซื้อได้เลย แค่นี้เองนะครับ ค่อยๆเล่นไปเดี๋ยวก็ได้
Nice.
และสำหรับใครที่แลกไอเทมได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นกระเป๋าเต่าทองนะครับ น่ารักมากเลย ถ้าอยากได้ก็รีบไปเล่นกันเลยนะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ